Hello, sweet baby.
ลุคที่หนึ่ง ลุคลูกสาวอบต พีชชี่ ปากชุ่มฉ่ำ ริมฝีปากสวยเอิบอิ่มตลอดทั้งวันค่ะ ลุคที่สอง สาวรถแห่ แห่ได้ทั้งหมู่บ้าน แห่ทั้งวัน แห่ทั้งคืน สีปาก ลุคที่สาม ลุคลูกสาวผู้ใหญ่บ้านจ้า สีลักซี่ สวยสดใส ลุคที่สี่ ลูกสาวสวนอ้อยจ้า อ้อยบ่าวเก่ง แกลมเนิร์ด สีนี้สวยมากแม่ ลุคที่ห้า ลูกสาวไร่พริก แอนนาลิส ลุคนี้แซ่บมากค่ะ